สวัสดีค่ะพบกับธนชินิฮงโกะภาษาญี่ปุ่นแสนสนุกที่ช่องเดิมค่ะ Home made Smile Video นะคะวันนี้นะคะเราก็ยังคงมีความรู้ภาษาญี่ปุ่นมานำเสนอกันเช่นเคยนะคะและวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับอะไรไปดูกันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นการทบทวนคำศัพท์และประโยคภาษาญี่ปุ่นที่ใช้บ่อย ภาค2นะคะก่อนหน้านี้นะคะเคยทำคลิปเกี่ยวกับคำศัพท์และประโยคที่ใช้บ่อย ในภาษาญี่ปุ่นไปแล้วเนาะเรองเอาคำศัพท์และประโยคที่เคยเรียนไปก่อนหน้านี้แล้วก็จะมีประโยคใหม่ๆมาเสริมให้ด้วยนะคะและคราวนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่2นะคะที่เป็นเกี่ยวกับคำศัพท์และประโยคภาษาญี่ปุ่นที่ใช้บ่อยเพื่อเอาไว้ทบทวนกันเนาะ,ะจะได้ไม่ลืมนะคะก็จะทำคลิปลักษณะนี้นะคะออกมาเรื่อยๆยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปทบทวน คำศัพท์และประโยคที่ใช้บ่อยนะคะในภาษาญี่ปุ่นกันเลยนะคะไปเลยค่ะใช่ให้ใはい,はいไม่ใช่อีเยอีเยแน่นอนชัวโมจิรすเもちろんですใช่แล้วถูกต้องそうですそうです ได้いいですよいいですよไม่ได้ดめですだめですได้สามารถทำได้คิまัสไม่ได้ไม่สามารถทำได้มาません,ませんห้องน้ำอยู่ที่ไหนถ้อยเลยว่าดโคเดสกา イレはどこですか？กลับมาแล้วท่าได้มาท่าได้มากลับมาแล้วเหรอยินดีต้อนรับกลับบ้านโอเคนี่นะใช่โอเคนี่นะใชสุดยอดเจง๋งสุดยอดขอโทษที่มาสาย すみません。遅れました。すみません。遅れました。ยินดีต้อนรับใช้กับร้านค้าร้านอาหารいらっしゃいませ。いらっしゃいませ。เมื่อไหร่หรอいつですかいつですかกรุณารอสักครู่กรุณารอเดี๋ยว。 ちょっと待ってくださいちกっと待าてください。รุณาช่วยด้วยช่วยหน่อย,าาย助けてくださいดีใจจะกินแล้วนะพูดก่อนรับประทานอาหารいただきますいただきます ขอบคุณสำหรับอาหารพูดหลังรับประทานอาหารโคจิโซซามาเดชิตะโคจิโซซามาเดชิตะขอบคุณที่ช่วยเหลือดูแลขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างอิโรยโรเซวานินาริมัสตะอิโรยโรเซวานินาริมัสตะจะไปแล้วนะพูดก่อนออกจากบ้านอิตเตคิมาส ไปดีมาดีนะคนอยู่บ้านพูดกับคนที่จะออกไปข้างนอกอิてเตしรいชอิเตชขอตัวกลับก่อนนะお先に失礼します,ししますขอบคุณสำหรับวันนี้ขอบคุณที่เหน็ดเหนื่อยทำงานมาด้วยกัน お疲れ様でした。お疲れ様でした。インンディーとんラップようこそ。ようこそ。チェーンどうぞ。どうぞ。うぞチェンカウマルイ。おあかりください。おあかりください。 ลบโกนด้วยพูดตอนที่เข้าไปในบ้านคนอื่นおじゃまします,ましますคุณชื่ออะไรお name wa nan d e ですか,ですかไม่ได้เจอกันนานเลยおひสาชิบุริเดสใช่ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ 久しぶりですね久しぶりですねสบายดีไหมお元気ですかお元気ですかสบายดีはい元気ですはい元気ですก็โอเคอยูーーー่ธรรมดาไม่มีอะไรเป็นพิเศษมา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 ไม่สบายอีえ 元気ではありませんいいえ元気ではありません4マーク0と,とても忙しいですとても忙しいです9マーク大変疲れました大変疲れました โอเคค่ะวันนี้ก็ได้ทบทวนคำศัพท์และรูปประโยคไปหลายประโยคเลยเนาะก็ในคลิปนี้นะคะก็จะมีอ่ารูปประโยคที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นนะคะที่เมืองไทยของเราอาจจะไม่มีเช่นก่อนกินข้าวก็จะมีคำพูดใช่ไหมคะอ่าเราจะกลับบ้านก่อนเราก็จะมีคำพูดเฉพาะของคนญี่ปุ่นนะคะอันนี้ก็คงได้ทบทวนกันไปแล้วเนาะอย่าลืมอ่าไปฟังบ่อยๆนะคะจะได้จำได้สำหรับวันนี้นะคะช่อง h o m e Made s a มาว v ดีโอก็ขอจบการน,นำเสนอเพียงเท่านี้นะคะข่าวหน้าทางช่องของเรา จะนำอะไรมานำเสนออย่าลืมติดตามนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะมาตาไอมาโชวสวัสดีค่ะ